สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิควิธีการ ทำ Google Form นะครับ เมื่อมีผู้ใช้งานมาลงทะเบียน Google Form และให้มันส่งข้อมูลไปแจ้งเตือนเราที่ Line Notify นะครับ จะเป็น Line Notify ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นในรูปแบบกลุ่มก็ได้นะครับ ตามความต้องการของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถทำได้อย่างไรกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ สร้างฟอร์มที่เราต้องการขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะสร้างเป็น ฟอร์มลงทะเบียนคอร์สออนไลน์แล้วกันนะครับ ซึ่งคอร์สนี้จะเป็นเสียเงิน ผมจะให้เขาอัปโหลด สลิปการโอนเงินหลักฐานการโอนเงินแนบเข้าไปด้วยนะครับ เป็นอบรม คอร์ส linebot เลขบัญชี หัวข้อจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะเอาเป็นวันที่นะครับ ก็คือวันที่ ให้เขาเลือกวันที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อนามสกุล จังหวัดละกัน อันสุดท้ายจะเป็นอัปโหลด หลักฐานการโอนเงินนะครับ นี่แค่นี้แหละพอแล้วนะครับ เมื่อเราออกแบบแบบฟอร์มของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองส่ง ส่งฟอร์มไปครับ ส่งข้อมูลไป พิจิตรนะ เพิ่มสลิป โอเค แล้วก็กลับมาดูที่การตอบกลับนะครับ ก็จะมีหนึ่งการตอบกลับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกไปในส่วนของอัปโหลดหลักฐานการชำระเงินตรงนี้ คลิกไปดูโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ เขาก็จะพาเรามาที่ Google Drive เก็บรูปภาพนะครับ นี่ แล้วก็คลิกย้อนกลับไปหนึ่ง หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็คลิกตรงลูกศรลงมานี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็คลิกในส่วนของแชร์ครับ เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะแอปสคริปต์ของเราจะได้เข้าถึงโฟลเดอร์รูปภาพนะครับ ในการทำตรงนี้เขาจะได้ดึงรูปภาพไปแสดงให้เราเห็นใน Line Notify ได้นะครับ โดยการมาทำให้มันสามารถเข้าถึงได้ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนปุ๊บเราก็กดเสร็จสิ้นครับปุ๊บแค่นี้นะครับ เราก็กลับมาที่ Google Form ของเรา ให้เราคลิกจุดสามจุดทางขวานี้นะครับปุ๊บ คลิกโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ เราจะเจอฟังก์ชันแบบนี้นะครับ เราก็กดลบทิ้งไป และให้เราเอาโค้ดตรงนี้ไปวางลงไปนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งสคริปต์ตรงนี้ไว้ให้ทางรายละเอียดทางใต้คลิปนะครับ นี่ แบบนี้ลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะให้เราแก้ไข สองหัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อแรกคือ form form ไอ ดี นะครับ เราต้องไปเอา form ไอ ดี มาใส่ และอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ token token ของ Line Notify นะครับ เราจะใส่ไป สอง อันก็ได้ครับ อันนี้เป็น Line ส่วนตัว Line Notify ส่วนตัว อันนี้เป็น Line ของกลุ่มก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเอาฟอร์มของ ไอ ดี ของฟอร์มของเรากันนะครับ คลิกกลับมาปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ Copy หลังตัว D ครับ หลังตัว D ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ slash หลังตัว D แล้วก็ Copy ไปจนเกือบถึง edit ครับ เกือบถึง slash edit นะครับ แล้วก็ Copy คัดลอก แล้วก็วางลงไปครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ นี่คือ ไอ ดี ของฟอร์มนะครับ อีกหนึ่งส่วนที่เขาต้องการก็คือโทเค็นของ Line Notify นะครับ ให้เราไปที่ Google นะครับ และพิมพ์คำว่า โทเค็น Line คลิกเข้าไปในลิงก์ notify bot line me นะครับ นี่ คลิกเข้าสู่ระบบเลยครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้เอาเมาส์คลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกหน้าของฉัน เลื่อนลงมาทางด้านล่างครับ ออกโทเค็น ออก Access Token สำหรับผู้พัฒนานะครับ คลิกออก และเราจะเลือก บอทกลุ่มตรงไหนก็ได้ตามความต้องการนะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็นตัวต่อตัวกับ Line Notify นะครับ ผมก็คลิกตัวต่อตัวและชื่อชื่อโทเค็นนะครับ ผมจะเอาเป็นคนลงทะเบียน เหมือนเป็นชื่อหัวข้อครับ แล้วเมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้ว เราใส่ชื่อโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกออกเลยครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะแจ้งเตือนละ ออกโทเค็น ออก Personal Access Token แล้ว ตรงนี้เราก็คลิกคัดลอกครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็เอามาวางตรงโทเค็นตรงนี้นะครับ วางลงไปเลย ถ้าเรามีอันเดียวเราก็ลบอันหลังออกได้ครับ นี่ ลบ แล้วก็วางลงไป แบบนี้เราก็ได้โทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Form ไอ ดี เรียบร้อย แล้วก็กดเซฟไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันหน่อยนะครับ Line Form ก็ได้ครับ เมื่อเรากดเซฟและตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปดูทางซ้ายมือนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ไว้ แล้วก็คลิกคำว่า Trigger ครับ ปึ๊บ ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ และคลิกเพิ่ม Trigger ครับ บวกนี้นะครับ ปึ๊บ เลือกประเภทเหตุการณ์เป็นเมื่อส่งฟอร์ม ตรงนี้แจ้งเตือนเป็นแจ้งเตือนทันทีครับ ปึ๊บ แก้แค่สอง สอง สองหัวข้อนะครับ เป็นเมื่อส่งฟอร์มแล้วก็แจ้งเตือนทันที เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกครับ รอมันสร้างให้สักครู่นะครับมันก็จะ alert ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็คลิกไปเลือกบัญชีที่เราสร้างนะครับ คลิกขั้นสูงครับ ตรงนี้ปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมาไปที่ Line Form ไม่ปลอดภัยนะครับ คลิกไปปุ๊บ มันจะขออนุญาตเข้าถึงนะครับ ก็คลิกอนุญาตไปโอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันว่ามันสามารถใช้งานได้หรือยังนะครับ ผมจะลองส่งข้อมูลไปละ อัปโหลดหลักฐานการชำระเงิน ผมเอาเป็น รูปรองเท้านะครับ กดส่ง อ่าโอเคแล้วนะครับ การแจ้งเตือน Line Notify แล้วก็ แจ้งเตือนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีคนลงทะเบียน วันที่ชื่อนามสกุลจังหวัด แล้วก็มีรูปภาพ พร้อมลิงก์รูปภาพแจ้งเตือนมาอย่างเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าสะดวกและ ข้อมูลครบถ้วนมากเลยนะครับ ถ้าชอบเทคนิคง่ายๆดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ